งานไม่ใหญ่แน่นะวิ <laughs> งานไม่ใหญ่ งานเล็กๆ
ลากไปทิ้ง พี่ดาวแซวว่าลากไปทิ้ง
เดี๋ยวภาคภูมิเดี๋ยวเอาสาวๆนางฟ้าไป
หญิงไม่เรียนตำรามายัง
นี่
นี่
เนี่ยไปถ่ายรูปกับสมาชิก
ใช่ผมมี ผมมีนางสนม
ให้ประธานทั้งสองท่าน ท่านได้ดำรงตำแหน่งมากว่า สามสิบ ปีแล้วนะคะ ให้ท่านได้พักผ่อนแล้วก็ดูพวกเราทำงานกันนะคะ ค่ะ
ขึ้นไปเลยค่ะ ขึ้นไปเลย
ท่านประธานภาคภูมินั่งก่อนค่ะ นั่งได้เลยค่ะ ขอให้นางรำขึ้นสู่เวทีก่อนค่ะ อ่าเห็นไหมคะ เห็นความสวยงามไหมคะว่าทุกท่านได้โบก โบกโบกไฟฉายนะคะ เพื่อเป็นแสงสว่างให้กับทุกๆท่านมีความสุขนะคะ
ไม่แล้วไอ้สี่มันไปลำอยู่ไง
ไอ้เสีย
เออนั่นไอ้สี่มันลำอยู่ถ่าย
เมื่อกี้จำมันไม่ได้ มันโกรธใหญ่
เหรอเออก็เลยถ่าย
เขาบอกธรรมดาไม่สวยเหรอ
มันแต่งแล้วมันหน้าตาเหมือน
ใช่สิ
เดี๋ยวเข้าไป
ค่ะก็เชิญนางรำทุกท่านนะคะถ่ายรูปนะคะ ก็เป็นความประทับใจนะคะที่ เอ่อมอบให้กับท่านอดีตประธานของเรานะคะท่านประธานสงวนเลิศฤทัยค่ะ เป็นภาพที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ค่ะ ขอให้ชัยโย พร้อมๆกันใช่โย ใช่โย ใช่โย ก็ค่ะเราถ่ายรูปร่วมกันนะคะแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะเดี๋ยวอีกสัก
โอเค
โย โยโยโย โย น้องโชคดีเพราะว่าวันนี้ก็โชคดีเหมือนกัน เอาว่าได้รางวัลด้วยความขยันของหมู่บ้านใช่ไหม หมู่บ้านนี้นะจะตัวเหมือนกันและเอาไป จากกำนันวันไหนจะเช่ารถไฟไปโอบรับทันที โอ้ไม่ก่อนเลยนะโอ้เรามันมันโอ้วันโชคดี โอ้ไม่ให้เลยนะ มันถึงวันแต่งแล้วค่อยมาโบกอีกที โอ้ โอ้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 